ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราก็ มาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ จากสำนักบรรณาธิการข่าวสังคมตำรวจ นะครับ ข่าวสังคมตำรวจขอนแก่น วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันบุญวันกุศลครับ ผมก็ได้มาพบเจอสาธุชนทั่วสารทิศซึ่งก็มาจากกรุงเทพมหานครหรือหลายที่ ก็ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างบุญสร้างกุศล ทำมหากฐินเพื่อสืบศาสอ่าสืบพระพุทธศาสนา ครับ ก็จะได้ถามว่ามาจากไหนนะครับ ครับสวัสดีครับ อ่าไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาจากจังหวัดเลยค่ะ
อ๋อจังหวัดเลย อ่าจังหวัดเลยมามาที่วัดไหนครับเนี่ย
วัดป่าธรรมารามค่ะ
วัดป่าธรรมวามบ้านอะไรครับ บ้านดอนเงินใช่ไหม
บ้านดอนเงินค่ะ
ตำบลบ้านว่า
ค่ะตำบลบ้านว่า
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โอ้ก็ถือว่าท่านและครอบครัวและก็ญาติมิตรทั้งหลายก็ได้ ทำต้น ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นเงินค่ะ
ต้นเงินมาสมทบทุน วัดป่าธรรมาราม ในงานกฐินใช่ไหมครับ
จ้า
ครับอ๋ออันนี้คุณอะไรครับเนี่ยขออนุญาตครับ
มา
รุ่งอรุณค่ะ
อ๋อมาจากเมืองเลยด้วยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คุณอะไรครับ
จันทนาค่ะ
อ๋อคุณจันทนานี่แหละครับ ก็ถือว่า เป็นผู้หนึ่งที่ อยู่ในศาสนานะครับ ศาสนาพุทธซึ่งเป็นผู้ที่ชอบแสวงบุญแสวงกุศล อยู่มาจากเมืองเลยนะครับ เมืองเลยมาวัดป่าธรรมารามนี่ก็ประมาณเกือบสองร้อยโลใช่ไหมครับ ครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ครับอยากฝากอะไรไปถึงญาติพี่น้องผู้ที่ ได้ร่วมสมทบต้นเงินที่มาสร้างกฐิน สามัคคีในวันนี้ของวัดป่าธรรมารามครับ
ขอให้มีความสุขความเจริญ กับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ร่ำรวยเงินทอง
ค้าขายร่ำรวย
สาธุ สาธ
ครับสำหรับุผู้ที่ได้ร่วมมานะครับ
ครับ
ของสายคุณ รุ่งและคุณ
จัน จันทนา
จันทนานะครับ นี่ก็ถือว่า บุญกุศลครั้งนี้ขอขอส่งผลไปให้ถึงทุกๆท่านนะครับ ครับก็ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ ครับขอให้ทุกท่านอยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุก ๆ ท่านนะครับ ครับเราก็จะได้ยก ต้น เงินเนี่ยขึ้นสู่ศาลาเพื่อไปสมทบที่กองกฐินอีกครั้งหนึ่งก็สาธุสาธุด้วยนะครับ คุณจันทนาครับครับ
สาธุ
สวัสดีครับ
สาธุ